มาที่บวกครับ
มาที่บวก มาที่
มาเลือกเฟอร์นิเจอร์ครับ
เฟอร์นิเจอร์ตัวที่ 3
ครับผม นี่
ตัวที่3เฟอร์นิเจอร์ตัวที่3อ๋อเป็นรูป สตั๊บนะ
ใช่ครับ มีหลายรูปให้เลือกครับ
อ๋อวิทยุ
ใช่ครับ
ดูแมวดิเอาแมว ถ้ามันตัวใหญ่ๆหน่อยทำไงครับ คลิกที่ปุ่ม scale ตัวล่าง
สเกล
โอเค
นี่ครับ
position คืออะไรครับตัวที่2
นี่ครับ
นี่ตัวดูวิธีการปรับ อันนี้แกน y คือขึ้นลง
ขึ้น ขึ้นลงครับ
แกน x คือ
X คือซ้ายขวาครับ
ซ้ายขวาแกน z คือ
เดินหน้าถอยหลังครับ
เดินหน้าถอยหลังโอเคลองปรับดู
ใช่ครับ
เพื่อนบ้านน้องเฮ้ยอยู่ไกลบ้านนินฟ้าเลย
เอาลงมาล่างโอเค ถ้าปรับได้ที่แล้วปุ๊บคลิกปุ่ม
มึงบอก พี่สาวอยู่บ้านนินฟ้า
นี่ครับ
ดัน
มึงอยู่บ้านไหน
วิธีล็อกวัตถุไม่ให้เคลื่อนที่ทำไงครับล็อกแมวเดี๋ยวล็อกแมวดิ คลิกที่แมวก่อนปึ๊บคลิกที่ปุ่ม กุญแจครับกุญแจตัวที่2
นี่ครับ
โอเคล็อกแมวเลื่อนได้ไหมลองดูดิ
ไม่ครับ
โอเคเรียบร้อยหมดยังครับ
หมดแล้วครับ
นั่นละ